รีวิว Patch Update วันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Mid-Year Mid-Month อัปเดตใหม่เพิ่ม rate ตีบวก skill คูณ สอง มันคูณไปไหนวะเนี่ย ปรับเปลี่ยนจำนวนคูปองโปรโมชั่นที่ใช้แลกกับเฮียเปาแลกโปรครับ อัปเดตสินค้าใหม่ในร้านค้า ดี อี อัปเดตไอเทมกล่องสุ่ม Mid Month Random Box ได้จาก ดี อี Shop ไอเทมจำกัดเวลาขายตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบ โมงนะครับ อัปเดตกิจกรรม พี พี กิจกรรม พี พี Event ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พี พี Event สัญลักษณ์แห่งเกียรติยศ ช่วงชิง ฉายาสุดแข็งแกร่งครับ โดยสามารถหาคูปองส่วนโฟนำมาแลกไอเทมเป็น พี พี Title Random Box ครับ ใช้ สิบ ชิ้นครับ กับ ดี อี หนึ่งร้อย ดี อี ครับ เพื่อแลกกล่องสุ่มฉายา หนึ่ง กล่องครับ สามารถแลกได้ที่มิเชลชไนเดอร์ครับ โดยฉายาในกล่องจะประกอบไปด้วยครับ ฉายามือสังหาร อสูรประลอง เจ้าสังเวียน และเทพคอมโบครับ มีแต่ฉายาน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อัปเดตไอเทมกล่องสุ่มรัต Title Random Box ครับ หาได้จาก เอ็น พี ซี หวางหลินครับ โดยในกล่องฉายาจะประกอบไปด้วยครับวัยรุ่นเทสดี ผู้บ่าวไทยบ้านครับวัยรุ่นทรงเอ เซียนเบ็ดครับ และส่งท้ายอัปเดตครับกิจกรรม Arcade Event ครับ รอบนี้เป็นจีนครับ สามารถลงจีนเพื่อหาผู้คูปอง มาเพื่อแลกไอเทมสุด Exclusive ได้จากมิเชลชไนเดอร์ครับ ตามเงื่อนไขที่กำหนดครับ ประกอบไปด้วยโซนโฟสลักเจอร์ครับ และบูชิปปี้ครับ กิจกรรมดีๆ อีเวนต์มากมาย รอให้ผู้เล่นได้สัมผัสแล้วพบกันที่โซนโฟ Extreme สวัสดีครับ